สวัสดีค่ะ วันนี้ถึงเวลาออกมาเล่นโรลเลอร์สเก็ตของนำอีกเหมือนเดิมแล้วนะคะ วันนี้มาเล่นกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้สนามนี้ให้ดูสนามด้านหลัง โล่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคนในสนามแล้ว เวลานี้มันก็คือสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนะคะ สนามเนี่ยปิดละ แต่ด้วยความที่สนามอยู่ข้างๆบ้านนำเองนำก็ออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ ก็ happy มากๆอ่ะ อ่า แล้วตอนนี้ถ้าจะสังเกตนะคะนำต้องจับเครื่องเพราะว่าตอนนี้ลมในสนามมาพัดแรงนะคะ มากๆ แล้วก็เย็นสดชื่นสุดๆ เวลากลางคืนเป็นอะไรที่ น่าเล่นน่าวิ่งนะคะ แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เขาไม่ได้บ้านอยู่ติดสนามนะคะ เขาก็จะไม่สามารถมาได้ บางคนเนี่ยต้องขับรถมาจากซอยข้างๆนะคะ จะมีคนที่ซอยข้างๆเนี่ยเขาอยู่ที่คอนโด แล้วเขาก็มองจากคอนโดมาเห็นความเป็นสีเขียว เห็นความเป็นสนามของตรงนี้นะคะ เขาก็เลย ขับรถมาเพื่อจะมาวิ่งเล่นตอนเย็นๆนะคะ happy มากค่ะ แล้วตอนนี้นำก็ plan นะคะ ว่านำถ้าหมดจากช่วงช่วงโรคติดต่อหรือโรคอะไรที่อ่าผู้คนนะคะยังแบบมีความหวาดกลัวกันอยู่ช่วงเนี้ย ถ้าหมดจากช่วงตรงนี้เนี่ยนำอยากที่จะ อ่ามีสอนโยคะนะคะ ในสนามตัวนี้แหละค่ะต้องต้องอาจจะต้องเป็นเช้าๆนะคะ คิด plan ไว้ว่าถ้าจะมีการสอนโยคะตอนเช้าของ weekend เสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นการดีมากๆเลย เพราะว่าก็คือให้คนในซอยเนี่ยได้มาฝึกโยคะกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เห็นความโล่ง ของสนามแล้วนะคะ โล่งแบบ happy มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ น่าเล่นสเก็ตมาก เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวนำไปเล่นไปฝึกของนำก่อนนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนำจะได้ประมาณสัก อ่าสามเที่ยวเป็นอย่างเก่ง เมื่อวานได้สองเที่ยวเจ็บข้อเท้านะคะ วันนี้ก็ลองเล่นอีกหน่อยนึงอาจจะได้มากกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวนำฝึกเล่นฝึกนะคะ เมื่อกี้มีแมวเหมียวของนำเขามาแล้วเขาก็ ไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> เดินเล่นอยู่แถวนี้ค่ะ เราก็มาเล่นด้วยกันนะคะ อ่า เดี๋ยวงั้นเดี๋ยววันนี้ ฝึกก่อนนะคะ